ี่น้องคล้ายๆฝนสิตกเลยพี่น้อง,งคุ้ยตกแห้งอยงู่แล้วพี่น้องหล่อพี่น้องสบายดีมาสู่หมอกสวรรค์เด้อจ้ายินดีนตอนทำคอสู่ซองบบาไก่เนาะพี่น้องไม่ก้าเขาอีเมลลูกพี่น้องไก่ลูกูไณใดแล้วพี่น้องเด้อขอสอ์คอไฟล์ร้ายน้อ่าเอ่อหมอเขาบ่ให้ไก่เหือเอ่อออบ

ได้ร <Thanksgiving. S 2> mm ่อยสบายดีพ so okay. mm ี่น้องฮักกะบันทั้นี้นาบรอบแรงฮักกะได้กะสิบหมัดมาลงรอบแรงขอยัง่แรงเลยปวจากแคกินข้าวกับวีห้ามาให้กินแค่วีหายังเขาไปเนกินเตงมาตามหมดเลยมืออนี้ได้ลงมือร้อยปักต้นกะอะไร Đây, bà đi vinh áo. ta thấy bong bao đi. Money bóng, thôi. Tân anh, gặp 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 cả gặp cái gặp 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 sao cái Cả, hả. cả, hả, hắn cả, mà cả thôn ngái ngài, mình เหนียวหิ่งหยน้กาเหาเนาะหิอรกระลกไดงวะหยิบห่อชิดปายหิบอกระไดิดปายพี่น้องหาิปลายหาิปายโอ,โอ้เก่งแท้โอ้ฝ่าเหลือมทางอีกทงนี้สวัสดีพี่น้องกระด่างขกแท่ถน่างมั่ยกระได้ชิปลายว่าอุดมืออะไะ แม็กเนี่ยสิปกันแม็กก็ได้สิปโอ้เก่งเก่งเก่งอุยไก่อนเด้อไปฝนจะตกนี่นะ ก็ได <about> <laughs> ้เากันเช้ยังล่ะเช้าก่้ามเอาซิงไปนะพี่้องไปไทยหน้าแล้วดำมือนี่ดำหน้านั่นัว่างสัญญาเบื้งต้ไปจบท่าซิงกก่อน จกมให้พอยด้ดังอาจเขาบอกกันทุกคนว่าบอกทุกคนฝ่าเหลือไม่น้อยเดี๋ยวมันแน้หาเลยห่าเดยแล้ว Đây là Hàng khó lai em ở đây phía trong lôm phốn này kìa Hàng tốt nữa. thằng sing của anh á, anh na một điều, người ta thái hút luôn nè, anh nè, người ตาามทุโฉมพี่น้องเห็นหน้ายเป็นไก่ปีนี่เมื่อเรนะคนไทยได้ไม่ยอมตอนหก็เลยไทยถูกแต่เมื่อไหร่ไทยดำเมื่อไหร่ไทยนี่ที่าไทยไทยต้อมีหน้านี่น้อง มันก็จตกแขกพี่น้องแรงอันนั้เป็นหน้าสติกน้องน้องบอกโจโจดาเรียบร้อยเลยอันนี้ไล่หายเติมนะน้องมาจอยดํ้นาพี่น้องผี่เฝึกบอกจอยความคพี่น้องบอกจอยความคขัาดน้า จักตาเหรอ่าว uh ่าใคจักตาแหะฮะเออเออลาเสียงโม่สายดีพ่อแม่พี่น้องกินหม่อโมเด้อโดยเดี๋ยวเบ่าวจอยขี้ข้านดำนาก่อน แล้วเราจะเชื่อยฟาดแลแวเทสเดียวเขาสิว่าเจ้าขัด uh นี oh. ้ดีน่ะเนี่ยังหงนอเป็นบ่ออ้อมดำน้ากว่าอย่น oh, right? ี่นเดีเลยเฮียเลเกือบเลี้ยเหลเลยอาล้เปล่า นังจกไห้สองไห้ใช่นี่ออี้ะนมดิสองไหนีำคนเออบเดียวเดียวอกนเอ้อขาลูกหน่อยเนาะอ่างเี่ยเหรอดำหนาผูเดียวี่น้องเลยสูงส่นพอลูกอ่อนี่น้องเลย เสือข <c ười> ึ้ยาสงข้ยากับใสอีกดั่ลูกเมียยู่ใก้เนี่ยกำลังใจดีน้ำหน้ากันได้ได้จะยังลฮะเอ้โอ้ยไก่ขำล้มืดเด้พี่น้องเอ้ย nó ăn khỏi oh, nhiều lắm, nhiều ngàn thề đi, cho không nhiều ngàn thề đi, oh, chào nhiều ngàn thế, cho không nhiều ngàn thế, <laughs> <Phèn đi. cười> Khẩm, nhớ ơi, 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 leo ơi, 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 ยุ่งคือสีลายวัะไผ่บอกเพราะว่ามันไก่กอไผ่เนี่ยกอตะเลงสับกลางมืออู้หจินดาเฮ้ยตบมือพอแล้วตบมือพอยตบมือพอแล้วพ่อจอยคือเก่งแท้สิคอยหักพ่อจอยเด้อสิเห้ยสาวหลอดเตะนิดหน่อย ชาวลาวใต้เมฆคนไตยพ่อคนลาวก็เลยชาวลาวใต้ขำเลยให้เงินอันเด้อเงินกันเด้อบาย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 เดี๋ยวม่หนาไม่เงียบใหม่เด้อ

อมรลมหน้าถงเห็นยาก่หน้าถงเขาอีแม่งแหงอีแม่งแหงยาแบบนี้นนั้นต้นยอมอบ่บ่มเหนผมแถมข้างหน้าผมถึงมุกสรงๆหน้าบอจอยเห็นผมแต่ละขั้น แถบอื่นเนาะพี่น้องแดนปั้นเนาะบริษทช่งของหมอจอยเห็นได้เออเออเมื่อกันได้ปะเมื่อกันด้ปะอูสําหรับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอทบลงเพลงสัมทเีวกนด้วย ขอกันมค่คลิปน้านะพี่โน,โนโอ้องเนาะขอบคุณลายๆขอบใจลายๆเนาะที่คอยติดตามหับชมคลิปไก่หลักให้กำลังใจขอบคั้วไก่เลยอยากตีพี่น้องไก่เนาะรือว่าขอบคุ้วเบาอจอนั่นเองเนาะพี่น้องขอให้ทุก่านจงมีแต่สุขภาพแข็งแรงสุข,ขังพลังนะพี่น้องเนาะหมั่มีเงินทองลำเลื่อสุขภาพด้วยพี่น้องขอบเจ็บก็ได้ความไขม่อย่ามีขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความจเจริญร่งเรื่องก้าวหน้าในนาทีการงานพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกาวควาว่าสบายดี